สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูคะน้าหมูกรอบนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นหมูกรอบนะครับ ตามด้วยพริกแดงจินดากระเทียม แล้วก็คะน้าครับ คะน้าก็หั่นล้างมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกเพื่อที่จะเตรียมไปหั่นกันครับ หั่นเตรียมคะน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตำพริกแล้วก็กระเทียมกันครับ พริกกระเทียมเราจะตำแค่พอบุบนะครับ ไม่ต้องละเอียดจนเกินไปนะครับ พริกที่เราตำนะครับก็จะประมาณนี้ในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามา ปรุงรสกันไว้เลยนะครับ เราจะปรุงใส่ถ้วยไว้เพื่อที่จะสะดวกต่อการผัดนะครับ เครื่องปรุงอย่างแรกที่เราใส่ลงไปก็จะเป็นซอสหอย ซอสหอยเราจะใช้อยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอีกครึ่งช้อนโต๊ะครับ
อีกครึ่งช้อนโต๊ะ
พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้ว จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนครับ นี่นะครับก็จะง่ายต่อการผัดนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไป ระดับไฟที่เราจะใช้นะครับ ก็เป็นระดับไฟแรงเลยครับ เมื่อน้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้วก็นำพริกกระเทียมลงไปได้เลยครับ พอผัดจนหอมได้ที่แล้วนำผักลงไปได้เลยครับ คะน้าที่เราหั่นเตรียมไว้นะครับ ระดับไฟเราจะไม่ลดเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเปิดเป็นระดับไฟแรงเลยนะครับ เราจะผัดกันแป๊บเดียวครับ พอเรานำผักลงไปแล้วเรา ตามด้วยเครื่องปรุงที่เราผสมไว้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผัดคลุกไปคลุกมาได้เลยครับ พอผักเริ่มสุกนะครับ เราจะนำหมูกรอบของเรานะครับ ใส่ลงไป จากนั้นเราก็ผัดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ ตอนในช่วงของที่เราใส่หมูกรอบลงไปนะครับ นี่นะครับ ตามด้วยหมูกรอบเลย เราจะคลุกไปคลุกมาแค่ 2-3 รอบแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูคะน้าหมูกรอบง่ายๆของเราในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ราดข้าวสวยร้อนๆ หมูกรอบกรอบๆครับเพื่อนๆ รสชาติที่เราได้ในวันนี้นะครับ ก็มีความเผ็ดนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความนัวของน้ำผัดนะครับ บอกเลยว่าคลุกข้าวอร่อยมากๆครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูนะครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ